สวัสดีครับ คืนวันพฤหัสมาคุยกันหน่อยนะฮะ วันนี้มีเรื่องจุกจิกเยอะแยะเลย ลองมาดูกันซิว่ามีข่าวคราวอะไรบ้าง ที่น่าเป็นห่วงก็คือเรื่องวัคซีนเนี่ยนี่ลุงเห็นว่าของอาจารย์ตั้มก็เขียนเอาไว้ดีก็เลยเอาอันนี้มาลงให้ดูนะฮะ คือคนไทยเราเนี่ยอ่านหนังสือกันปีละแปดบรรทัด <laughs> โอเคนะ ไม่เป็นไรแปดบรรทัดก็แปดบรรทัด แต่ที่ลุงเป็นห่วงคืออ่านแปดบรรทัดแต่รู้เรื่องบรรทัดเดียวนะ หมดเลย เนี่ยเถียงกันจังเลยว่าวัคซีนตัวไหน ดับเบิลยู เอช โอ รับรองตัวไหนไม่รับรองนะภาษาเขาเลอะเทอะหน่อยนะฮะ เพราะเขากลัวโดนโดนเซ็นเซอร์อะไรแกล้งสะกดผิดนะฮะ ซิโนแวคไม่ได้ถูก list สำหรับการใช้งาน list ครับ ดูในข้างล่างนี้เลย list ครับ เห็นไหมเถียงกันไปทำไม ซิโนฟาร์มดีกว่า ก็มันดีกว่ายังไงครับ มันยังอยู่ในการพิจารณาอ่านหน่อยนะฮะ ให้เกินแปดบรรทัดหน่อย ดับเบิลยู เอช โอ list ทั้งหมดเนี่ย ดับเบิลยู เอช โอ รับรองแล้วเป็นวัคซีนปลอดภัย เปล่าเลยนะครับ ไม่ได้รับรองเลยนะครับ มันเป็น มันเป็นอะไรอะอ่า executive order หรืออะไรของอเมริกาที่ประกาศเป็นกรณีฉุกเฉิน <laughs> เอาประชาชนเป็นหนูทดลองยาดื้อๆเลย ยังไม่ได้ทดลองนะครับ เป็น candidate นะฮะ วัคซีน candidate ยังต้องทดสอบอีกนานนะฮะ อ่านดูนะฮะ ยังไม่ได้ทดลองเลยนะฮะ สรุปคือตามนี้แหละครับ อ่านดูเลย <laughs> นะครับ ก็ขอหวังว่าคงจะเข้าใจเรื่องวัคซีนกันดีขึ้นนะฮะ ทีนี้เรื่องต่อไปที่จะพูดถึงก็เป็นเรื่องของอันนี้ที่ลุงเตรียมไว้จะพูดนะครับ วัคซีนโควิดเนี่ยฉีดได้ แต่จะฉีดไปทำไม แล้วอ่านหนังสือให้เกินแปดบรรทัดหน่อยได้ไหม <laughs> นะฮะเราอ่านหน่อยได้ว่าทั้งโลกเนี่ยมีคนกี่คนติดเชื้อกี่คนตายกี่คนรักษาหายกี่คน ลองดูให้ละเอียดหน่อยได้ไหมว่าแต่ละอายุเนี่ยมันเป็นยังไง อย่างคนแก่เนี่ยโอเคนะฮะเพราะไอ้โควิด สิบเก้า อะไรมันก็หวัดนั่นแหละพอเข้าหน้าหนาวคนแก่ก็ตายมาก เด็กๆกับหนุ่มสาวไม่เป็นหรอกครับ ไม่ต้องไปฉีดหรอกครับ ฉีดกันใหญ่เลยมันไม่ต้องหรอกครับ เนี่ยอายุต่ำกว่า สามสิบสี่นะอะไร ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์แปดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ โถเอ้ยโดนควายขวิดตายยังมากกว่านี้เลยนะฮะศึกษากันหน่อยนะครับ ไม่ต้องรีบไปฉีดหรอกนะครับ ประเทศไทยเหมือนกัน เห็นไหมฮะ แล้วเป็นงานรักษาหาย เก้าสิบเก้าจุดเก้าสามสองเปอร์เซ็นต์ <laughs> ก็ดูสิมันจะไม่หายได้ยังไงเราก็ดู ดูอะไร ดูผู้บัญชาการเรือนจำเชียงใหม่เขายังบอกนะ ก็เอาฟ้าทะลายโจรเอาขิงเอากระชายให้กินหายกันหมดเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรกันนักกันหนานะฮะ ไม่ต้องรีบไปฉีดหรอก ใจเย็นๆ ใครจะฉีดก็เชิญ แต่ศึกษาซะหน่อย อ่านให้เกินแปดบรรทัดซะหน่อยขอร้องนะครับ อ่ะ เรามาดูเรื่องนี้กัน สถานการณ์โควิดในประเทศไทย เห็นไหมฮะ ดูตัวเลขดูให้ดี นี่จากข่าว ท็อปนิวส์วันนี้ มันตายนิดเดียวนะฮะ มันเป็นข่าวดังไปอย่างนั้น โหมไม่คนกลัวนะฮะ ตายนิดเดียว แล้วก็ต่อไปเป็นไง ทำไม ราชวิทยาลัยเนี่ยจุฬาภรณ์บอกจะซื้อมาให้ฉีดแต่คนดีใจกันใหญ่เลย เพราะรัฐบาลมันห่วยรัฐบาลไม่ดีอย่างงู้นอย่างนี้ เขาไม่ขายให้ครับ เขาไม่ขายให้มีปัญหาไหมนะ เนี่ยแล้วต่อมาเป็นไงหมอยง ก็เขาไม่ขายให้อ่ะก็เลยเปลี่ยนนะจากเชื่อหมอไม่เชื่อหมาเชื่อแมวอะไรก็ไม่รู้ไปกันใหญ่ละนะฮะอย่าว่าแต่หมอยงเลยครับบิ๊กแจ๊สอ่ะ พกปืนเข้าสนามบินญี่ปุ่นยังได้เลยแต่ซื้อไม่ได้เห็นไหมฮะ แล้วสงสัยกันบ้างไม่ถามจริงๆทำไมเขาถึงเขาถึงไม่ขายให้ เพราะไอ้วัคซีนตัวนี้มันฉีดแล้วตายเยอะแยะเลยครับ แล้วถ้าตายเขาก็โดนฟ้องอะสิจริงไหม เอาส่วนใหญ่ไม่ตายก็จริงแต่ถ้าส่วนที่ตายล่ะ ที่ลิ่มเลือดมัน ไปตามโน่นนี่ที่เป็นข่าวอะโดนฟ้องตายสิ มันก็ขายไม่ได้ ขายวัคซีนแต่ขายยาฉีดขายได้ไปเหมือนกับขายยาฆ่าหญ้า แล้วคนเอาไปฉีดพ่นฆ่าหญ้าแล้วเป็นมะเร็งตายอ่ะโอ้โหโดนฟ้องหมดตัวเลยนะหลายปีที่แล้วที่เป็นข่าวใหญ่เห็นไหมอันนี้เหมือนกันครับหมดตัวครับไม่มีทางขายไม่ได้หรอกครับ เอาแล้วทำไมถึงต้องขายให้รัฐบาล เพราะเขาขายให้รัฐบาลเนี่ยเขาไม่ได้ให้รัฐบาลฉีดเองเนี่ยรัฐบาลไม่ใช่สิ่งมีชีวิตเนี่ย รัฐบาลตายไม่ได้ฉีดไม่ได้ รัฐบาลซื้อสินค้าจากเขา โดยมีข้อแม้ว่าไม่ฟ้องร้องเขาซื้อสินค้าเข้าไปไม่มีไม่มีไม่มีเรื่องอะไรจะฟ้องเขา รัฐบาลของประเทศไทยหรืออะไรก็ตามซื้อไปแล้วก็เอาไปฉีดต่อให้ ถ้าคนตายก็ฟ้องกันสิรัฐบาลตัวเองฟ้องกันไม่เกี่ยวกับเขา เห็นไหมว่าด้วยเหตุผลเนี่ยมันถึงต้องเป็นการซื้อขาย จี ทู จี จี ทู จี อะไรก็ว่าไป ตื่นกันบ้างสิครับเรื่องวัคซีนเนี่ยนะฮะตื่นกันบ้างอย่าโอ้อะไรกันนักกันหนานะฮะดูนะฮะมันรักษาง่ายจะตายฟ้าทะลายโจรก็หายแล้วนะไม่ต้องตื่นเต้น โอเคนะครับตกลงวัคซีนเป็นไง นะฮะ ฉีดได้ แต่จะฉีดไปทำไมนะไม่ต้องรีบหรอกครับใจเย็นๆโอเคนะครับ